ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ มาเจอกับอาจารย์นิดของเรานะครับ อาจารย์นิดของเรานะครับแผ่นนี้ก็เป็นแผ่นที่2นะครับ เดินโคนขึ้นไปนะครับ แผ่นแรกนะครับผมใช้ม้าซ้ายนะครับสู้กับ อาจารย์นิดนะครับเป็นม้าโยงขวานะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่2นะครับ เป็นเกม20นาทีนะครับ เสริมเม็ดขึ้นมานะครับเสริมเม็ดขึ้นมาก็ เกมนี้เราขอเล่น เป็นเม็ดซ้ายนะครับ ม้าไปครับ โคนครับ แผงหลังเหนียวแน่นไปก่อนม้าโยงขวามาอีกแล้วนะครับไปครับเดินม้าขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ม้าโยงขวานะครับแต่เป็นม้าเทียมนะครับกินตัดขึ้นไปก่อนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ จะเอาม้ามากินอีกหรือเปล่านะครับโปรเกมแรกนะครับสีขาวเอาม้ากินนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับ กินตัดขึ้นมาตำแหน่งนี้เราค้ำก่อนครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมาก็ ขยับเบี้ยนะครับ ขยับเบี้ยตำแหน่งขอไข่นะครับขึ้นไปก่อนนะครับถ้าเขาทิ่มริมมานะครับ ไม่ทิ่มริมนะครับไม่ทิ่มริมตำแหน่งนี้ กินดีกว่านะครับกินเข้าไปเลยครับ จะเอาม้ากินหรือจะเอาเบี้ยกินครับ เอาม้ากินนะครับเลือกที่จะเอาม้ากินนะครับก็ ขยับเบี้ยดันขึ้นไปนะครับ ขยับเบี้ยดันขึ้นไปนะครับ ไปครับ เอาเบี้ยหนึ่งตัวไปคุมเบี้ยสองตัวไว้ก่อนนะครับ หมุนขุนนะครับหมุนขุนมาในตำแหน่งนี้ก็ เราจะเดินอะไรดีนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับโอ้มันมีจังหวะเอาเรือนะครับเอาเรือมากดนะครับ เอาเรือมากดนะไม่เป็นไรครับไปครับ หมากเราเดินทีหลังนะครับก็ ตั้งรับให้เหนียวไว้ก่อนครับ ตั้งรับให้เหนียวไว้ก่อนโดนกินตัดขึ้นมาแล้วนะครับกินตัดตำแหน่งนี้ก็ ผมว่าเอาเม็ดขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปดีกว่านะครับไปครับ ให้สีขาวเอาเม็ดมาต่อนะครับ เอาเรือมาจับนะครับเอาเรือมาจับในตำแหน่งนี้ เอาม้านะครับถอยม้าลงไป ถอยม้าขึ้นไป ถอยม้าลงดีกว่านะครับ ถอยม้าลงดีกว่าครับไปครับ จะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งม้าซ้ายนะครับ ก็เม็ดมาแล้วครับขึ้นขุนนะครับ อาจารย์นิติของเรานะครับอาจารย์นิติของเรานะครับ แรงเหลือเกินนะครับ โอม้าสีขาวตัวนี้นะครับที่อยู่ตำแหน่งคอควายสี่นะครับ ยืนสง่ามีราศีนะครับ เสริมม้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหมากันใหญ่โตมโหระทึกนะครับตำแหน่งนี้ก็ไปครับขึ้นม้าไปก่อนครับให้เรือเชื่อมถึงกันก่อนนะครับ เป็นตำแหน่งม้าซ้ายนะครับตอนนี้ครับแปรขบวนนะครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนตำแหน่งนี้เรา เอาเรือไปจับกินเบี้ยได้ไหมครับ เอาเรือไปจับกินเบี้ยนะครับ เอาเรือไปจับกินเบี้ยก่อนครับไปครับ ให้สีขาวนะครับภาวะพะวงนะครับ ถ้าให้กินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับก็ เรือนะครับของสีดำจะได้กลับไปแล้วนะครับ กลับไปในตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งนี้น่าจะไล่เม็ดนะครับ ไล่เม็ดนะครับ ไปครับ เม็ดกินกับเรานะครับกินตำแหน่งนี้ก็ โคนนะครับ โคนยืนแท่นนะครับ สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ ขุนขึ้นมานะครับขุนขึ้นมาก็ นิ่งนะครับ ตีเบี้ยคู่ไปนะครับคู่ริมนะครับทางด้านปีกซ้ายของสีดำนะครับ กดนะครับ กดจะโยนโคนขึ้นมาให้เราหรือเปล่านะครับนิ่งไว้นะครับ จังหวะนี้ ผมว่านะครับเสริมโคนขึ้นไปดีกว่าไหมครับ เสริมโคนครับ ฉีกไปออกไปทางด้านปีกขวานะครับของสีดำนะครับ จริงๆแล้วโยกม้าขึ้นไปกินก็ได้แต่ไม่ดีนะครับ เราต้องการรักษาแท่นนี้ไว้ก่อนครับเพราะม้าตัวล่างของสีดำผูกโคนนะครับที่ตำแหน่งลบนะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่จะได้เปรียบนะครับ ตาต่อไปนะครับเป็นตาของ สีขาวเดินนะครับโอ้แผ่นแรกนะครับ อาจารย์นิดของเรานะครับบุกผมนะครับโอ้โหเกือบเอาไม่อยู่นะครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับแต้มแรงขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ โคนเจ้าปัญหานะครับของสี ดำนะครับกำลังจะขึ้นไปก่อกวนนะครับ สีขาวอาจจะแทงเบี้ยขึ้นมาต่อเบี้ยริมนะครับ ก็กินนะครับกินแล้วก็โยนโคนขึ้นไปนะครับ โยนโคนขึ้นไปจับเบี้ยจุดอ่อนนะครับ เพราะเรือสองลำที่อยู่ทางด้านปีกขวาครับ มีความพร้อมมากนะครับ ตำแหน่งนี้โดนตัดซะแล้วนะครับ กำจัดจุดอ่อนนะครับ ก็ตาต่อไปก็ เดินนะเรือครับเรือขึ้นไปครับ ทิ่มตำแหน่งนี้นะครับ จะเอาคนมาปักษาแหวกรังแรกกับเรานะครับ ผมว่าเราน่าจะกินนะครับ กินฉีกไปเลยนะครับ กินฉีกไปเลยนะครับไปครับ เอาจังหวะที่เดินนะครับ ทีนี้โคนเขาจะมาต่อแรกเอาเบี้ยคู่สวยๆไหมกับเราไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เราน่าจะเดินม้าขึ้นไปนะครับ ม้าขึ้นไปครับ <coughs> เสริมสาครครับเสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ม้าซ้ายก็เป็นม้าครับที่โจมตีหนักครับตำแหน่งนี้เขามีลูกคาดเราไหมไม่มีนะครับ ก็กินไปนะครับ 2-1 นะครับ เอาเรือกินมีอะไรไหมนะครับยังไม่มีนะครับ กินไปก่อนนะครับ ก็มีท่านผู้ชมมาแล้วนะครับต่อเรือนะครับ ต่อเรือในตำแหน่งนี้ ถ้าเรากิน เอาเรือไปจับคนจับไม่ได้ครับมีม้าอยู่นะครับ ถ้าเราหลบ ไปตาไหนครับหลบไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็ กินนะครับ เสริมเรือ2ตัวไปครับ นะครับ ซ้อนเรือไว้ก่อนครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ เวลาเล่นตาม วินมอไซค์หรือว่าวินสามล้อแท็กซี่อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าหมากอ่อนครับซ้อนเรือนะครับ ตำแหน่งนี้ก็1 2 3 3ปากนะครับ1 2 3ปากเหมือนกันครับ เอาเรือไปกดนะครับกด1ทีนะครับผมว่านะครับสวยงามนะครับ ไปนะครับ เรือไปกดไว้ก่อนครับ เอาเรือมาในตำแหน่งนี้นะครับก็ ขึ้นขุน เรายังไม่อยากให้ลุกนะครับ เอาเรือนะครับไปสกัดก่อนครับ เอาเรือไปสกัด เอาเรือสกัดก่อนนะครับ ป้องกันตัวบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ป้องกันเลยเนี่ยมันจะอันตรายนะครับ ถอยม้านะครับ ถอยม้ามาไล่นะครับ ก็ น่าจะถอยเรือนะครับ ถอยเรือกลับมานะครับ อาจจะโดนโคนไล่นะครับโคนไล่เรือแล้วก็เอาเรือไปต่อเรือนะครับแล้วก็จับกินม้านะครับ บังคับให้เรือต้องกินแล้วม้าต้องหนีนะครับ พอม้าหนีเราก็จะกิน2ครับ ไปครับ หรือว่าเราลุกก่อนหนึ่งทีครับดูอีกทีนะครับ ลุกก่อนไม่ดีครับไปครับ จะเป็น2ติด3ติดนะครับ เลือกที่จะกินนะครับ กินด้วยนะครับแล้วเราก็ทำให้ม้านะครับของสีขาวนะครับมีปัญหานะครับ ม้าหลบไปในตำแหน่งนี้ ก็เอาม้ากินครับม้ากินโคนกินม้ากินลุกนะครับ เอาม้ากินลุกขึ้นไปนะครับ1 2 3เรามี3ปากนะครับ ไปนะครับ ม้ากินลุกไป1ทีนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า สีขาวนะครับ จะเลือกกินตัวไหนนะครับ คนกินนะครับมากินลุกอีกครับ เป็นการบังคับไกลๆนะครับว่าเรือนะครับของสีขาวต้องกินม้านะครับถ้าไม่กินม้าก็จะเสียโคนฟรีนะครับ เลือกที่จะเดินขุนนะครับก็ไปครับนะครับ โคนฟรี1ตัวนะครับไล่เรืออีกต่างหากนะครับ จับม้านะครับเราถอยม้านะครับมาตำแหน่งขอไข่นะครับถ้าเรือกินเบี้ยก็จะมีจังหวะลุกคาดนะครับไปครับ เลือกที่จะเดินม้าขึ้นมา ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ อาจารย์นิดของเรานะครับ ก็น่าจะพลาดนะครับตำแหน่งลูกคาดนะครับ ตำแหน่งลูกคาดกินเรือนะครับ ลุกนะครับ อาจารย์นิดก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ